สวัสดีครับพี่น้อง มาพี่น้องมามาอยู่กับปังปอนได้เนื้อเสือย่างมาบังหันครับผมพี่น้องคุณนะเบิงอื้อจะแสบบ่ขออนุญาตหั่นก่อนเด้อครับผมพี่น้อง ปอนขออนุญาตหั่นปอนอยากกินส่วนมัน เสือติดมันนะจ๊ะทุกคน เสือติดมันหั่นไปเลยสดๆกูโดด อู้ย อยากหั่นเลย เบิ่งพี่น้อง ช้ำๆเลยครับผม มาแสบๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ อู้ห่อน เอา ทำพิธีนำกันครับโอ้ย มันจังสิได้กินข้าวแซ่บนะครับพี่น้องอย่าว่ากันเด้อขออภัยเด้อครับผม แซ่บนำกันครับ อุ้ย มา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 บัดนี้ <coughs> ข้าวเหนียวแซ่บๆย่างเสือร้องไห้นี่แจ่วขมๆแจ่วเพียขมๆ มาพี่น้อง อนุญาตเด้อ เผ็ดๆ ครับ เสือติดมัน พี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกัน สวยมันกินอุ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บเหมือนกันเด้อครับผม ย่างแซ่บๆ
มันบ่ได้หยังแล้วเฮาได้กินข้าวกินน้ำ
มักใส่พริกไทย กระเทียมพริกไทยพี่น้อง
บ่แว่ได้เพราะว่า อีน้อยๆมันนอน
เอาก็หลายหลายอยู่บ้าน แซ่บๆเลย น้องครับผม แซ่บครับ บ่ได้กินโดน เพราะสดรส กรุบกรุบกรอบกรอบ มันเสือ อืม ขม แซ่บมหาศาล เจ้าเพีย เอาเนื้อเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องว่าโอ้ยปาดแต่มัน ก็บ่กินเนื้อแน่เพิ่นว่า เนื้อ ย่างแบบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบ่ต้องแบบสุกจนเกินไป นี่ก็พอดีละ นี่ แดงนิดเดียวอืม พี่น้อง แซ่บเลย ปากแตก ข้าริบ หนาหนาวมาแล้ว อืม จับแต่เดียว ก็จะว่าปังปอนเด้อ ผมบ่ค่อยได้กินออกเออเดี๋ยวเถื่อต้นโดนกัน กินมันก็จะแสบนะพี่น้องอืมมันก็กินข้าวแสบนะครับ เกิดแนวเกี่ยวข้าแก่ข้าว <laughs> จะบ่ได้กินของข้าวบ่ได้เพราะเอามาเฮ็ดสุกมาพี่น้องจวดนำกันครับผม สุดยอด เสือ อืม อืม ครับ เนาะ แซ่บเหมือนกันครับ อือหือ มีของย่ำถึงเพียง เป็นแซ่บบ่พี่น้องอืมอย่าง โอ้ย สุดยอดนะครับผมพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมกับปังปอนนะครับ กับเมนู ย่าง ย่างเสือร้องไห้เสือติดมันนะครับผมกินสุกเนี่ยบางคนเนี่ยผมกินดิบกับ ร่างกายผมบ่ดี <laughs> มันบ่ดีสู้เขาบ่ได้บางเทื่อนะครับเอ่อกินเผ็ดมากเกินไปมันก็ไม่ดีแม่นอีหลีนะครับผมพี่น้องร่างกายปอนเนี่ยเริ่มสิอันนี้แน่นะครับเฮ็ดหยังก็เมื่อยลง <laughs> อายุยังน้อยอยู่นะครับผมพี่น้องก็อยากกินแบบสุกๆนำแน่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวดิบเอามากินให้ทีหลังโดนๆผมจังสิกินนะครับก็แจ่วเพียของผมนะครับปอนก็ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ